วิกนี้สีชมพู
สนับสนุนโดย บีเฟสต้า สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง แอสกินเอ็กซ์ไซส์
ตามข้ามาทางสะดวกแล้ว
แหม พอทางสะดวกเนี่ยเดินนำเลยนะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ที่พำนักของเรานะคะ
เรามาถูกที่แล้ว
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ที่พำนักของเรานะคะ
ฮะ เมื่อกี้ พูดว่าของเรา นั่นหมายความว่า
ใช่ค่ะ ที่เนี่ยมีข้ากับนายของข้าเทพีอัลไซอยู่กันสองคน
ดีเลย งั้นท่านช่วยไปตามนายของท่านมาหน่อยได้ไหม พอดีข้ามีเรื่องธุระสำคัญต้องคุยด้วย
ได้ค่ะ เดี๋ยวข้าเนี่ยจะไปตามนายของข้ามาให้นะ แต่ตอนนี้เชิญพวกท่านดื่ม welcome drink รอกันก่อน
อยากโรงแรมเลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะท่าน
แหม เรื่องกินเนี่ยเร็วเชียวนะ
เชิญพวกท่านด้วยค่ะ
สดชื่น
อืม
มากๆเลย
เอาไหม
ไม่
ไม่
ต้องขอโทษพวกท่านด้วยนะคะ พอดีนายข้าเนี่ยเขียนคิ้วผิด ดันไปหยิบลิปสติกมาเขียนคิ้ว ก็เลยต้องลบแล้วแต่งใหม่หมดเลย พวกท่านรออีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนนะคะ
ครับครับ ได้ครับ
โอ้ยถ้าจะให้รออีกสองชั่วโมงข้างีบดีกว่า
นั่นดิ ข้าสู้กับมังกรเหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว ข้างีบด้วย
งั้นเดี๋ยวข้าจะลองรอดูแล้วกัน พวกเจ้าสองคนก็หลับไปก่อนเลย
อืม
ใจดี
อืมดีเนาะ โอ้โหหลับก่อนใครเลยครับพี่
เฮ้ย เฮ้ย ตื่นตื่นตื่น
อ๋อ
ตื่นแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย นี่ นี่เรามานอนตรงนี้ได้ไงอะ
เราคงเพลียจากการสู้กับมังกรเลยเผลอหลับไปมั้ง
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ พวกท่านเนี่ยเดินทางมาไกลคงจะเหนื่อย งั้นเชิญดื่ม welcome drink และรับประทานอาหารกันก่อน เดี๋ยวข้าเนี่ยจะไปตามนายท่านมาให้
คำดิ้ง ขอบคุณมากเลยนะท่าน
แหม เรื่องกินเนี่ยเร็วเชียวนะ
เชิญพวกท่านด้วยสิคะ
ทั้งสามหารู้ไหมว่าที่จริงแล้วคนรับใช้นางนั้นก็คือเทพีอันไซนั่นเองก่อนที่จะมีมังกรมาเฝ้าปากถ้ำทุกคนที่เข้ามาในนี้ได้ต่างหลงอุบายดื่มน้ำลบความจำหนึ่งวันของนางแล้วถูกหลอกให้รอจนเบื่อและหลับไป เมื่อฟื้นขึ้นมาก็จะรู้สึกเหมือนตัวเองเพิ่งเข้ามาในถ้ำเป็นครั้งแรกเรื่องราวดำเนินวนเวียนอย่างนี้ไปเป็นเดือนปี จนนางหายเหงากับการเล่นอุบายพิสดารนางก็จะวางพิษฆ่าทุกคน นั่นจึงทำให้ไม่มีใครเคยรู้ว่านางมีตัวตน และสำหรับ Sinbad และพวกก็หลงอุบายนางไม่ต่างจากคนอื่นเวลาผ่านไปจนถึงวันที่สาม
เอ้ย ตื่นตื่นตื่น
เฮ้ยเฮ้ยเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
อืมสงสัยเราคงเพลียจากการสู้กับมังกรละมั้ง
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เชิญดื่ม welcome drink และรับประทานอาหารกันก่อนค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะท่าน
หยุด ในน้ำมียาลบความทรงจำข้ารู้นะ
นี่เจ้ารู้ได้ยังไงอ่ะ เมื่อคืนเจ้าไม่ได้หลับเหรอ
ใช่
เจ้าเก่งมากนะ ที่เจ้าจับข้าได้อ่ะ จริงๆแล้วข้าคือเทพีอัลไซปีศาจลบความจำ
ฮะ เจ้าคือเทพีเอาไซเหรอดี งั้นบอกมานะขนแกะทองคำอยู่ไหน
แป๊บหนึ่ง
เฮ้ย
ทำไมมันง่ายจังอ่ะ
เออ อยากให้ก็ให้เว้ย
อ่ะ
โอ๊ย
เฮ้ย
เอาเอามาเหอะ
อ่ะเอาไปสิ
ของปลอมไหมเนี่ย
ของจริง
ตำนานมีอยู่จริงโอ้โห คุ้มค่าที่ได้เห็นนี่ตายไปอ่ะก็ไม่เสียดายชีวิตแล้วนะ
โอ้
Sinbad นี่แกได้ขนแกะทองคำมาแล้วเหรอ
ขนแกะเหรอข้าไม่สนละไม่เห็นจะมีพลังอะไรเลย
ข้าไม่เชื่อแกโกหก
ก็แล้วแต่ถ้าอยากได้อยู่ข้างใน
แน่นอนมันอะเราเจ้าของที่แท้จริงอย่างข้าอยู่ข้าไม่มีเวลามาคุยกับแกแล้วแกไม่เชื่อก็เรื่องของแก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หลบไป
แกได้นอนตายเฝ้าถ้ำแน่ไอแอรอนเอ้ย
แล้วสรุปเราจะเอาขนแกะทองคำไปซ่อนไว้ที่ไหนกันดีอะ
ไปในที่ที่อันตรายที่สุดไม่มีใครกล้าไปนอกจากเราสามคน วังเมดูซ่า
ไปกันเลย
และการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ก็จบลงแต่เรื่องราวเล่าขานของ Sinbad ยังไม่จบ เพราะการผจญภัยครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่ากำลังจะเริ่มขึ้น
ไหนไหนขนแกะทองคำของข้าอยู่ไหน
ยินดีต้อนรับนะคะ เรื่องขนแกะเนี่ย เดี๋ยวข้าเนี่ยจะพาท่านไปหา แต่ตอนนี้เชิญท่านดื่ม welcome drink ให้หายเหนื่อยก่อนค่ะ
ขอบใจท่านมาก
ละครก็จบกันไปแล้วนะคะงั้นน้ำฟ้าขอถามก่อนเลย
ว่า
กลัวโดนแย่งถามว่าพี่นิกกี้เนี่ยมีพี่น้องอีกไหมคะน้ำฟ้าจะได้เชิญมาให้ครบทั้งบ้านเลย
มีครับ มีคนโตอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่าคนโตเขาไม่ได้ทำงานครับเขาเป็นแบบครูสอนกอล์ฟครับ เชิญไหม
เชิญได้
เชิญพี่มาดีกว่าพี่อย่ามาบ่อยๆ
แล้วพี่นิกกี้คิดว่าพี่เมาส์กับพี่นิกกี้เนี่ยใครเล่นเก่งกว่ากันคะ
เออถ้าเกิดคิดว่าใครเล่นเก่งกว่าใช่ไหมครับถ้าเกิดเป็นการแสดงเนี่ยเมาส์เก่งกว่า เมาส์หล่อกว่า แต่พี่น่ารักกว่า เอ้ย
ค่ะแล้วถ้าพี่นิกกี้ได้เป็น Sinbad จริงๆเนี่ยของวิเศษแบบไหนคะที่พี่นิกกี้อยากจะออกไปผจญภัยแล้วก็ค้นหาที่สุดคะ
ครับ <laughs> ก็ที่อยากได้นะครับอยากได้โดเรมอนครับ
อ๋อถ้าอยากได้โดเรมอนเนี่ยไม่ต้องเป็น Sinbad แล้วค่ะต้องบินไปญี่ปุ่นค่ะพี่นิกกี้
ไปทำอะไรครับ
ไปหาโดเรมอนไง
ก่อนจบรายการในวันนี้นะคะอยากให้พี่นิกกี้ฝากผลงานให้เพื่อนๆทางบ้านหน่อยค่ะ
ครับตอนนี้ก็เออเป็นพิธีกรนะครับรายการรถโรงเรียนครับแล้วก็จะมีแบบซีรีส์ครับเรื่องยูปรินนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
และถ้าพวกเรานะคะอยากติดตามพี่นิกกี้สามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ครับตอนนี้ก็เล่นแค่ Instagram นะครับก็ยังไงก็ฝาก follow ด้วยนะครับชื่อ Instagram นะครับ แอท นิกกี้ณฉัตรนะครับ N I C K Y แล้วก็ N A C H A T ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่นิกกี้มากๆนะคะที่ออกมาร่วมผจญภัยกับพวกเรา
ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทางบ้านด้วยนะคะที่ติดตามรายการวิกนี้สีชมพูของพวกเรา
แล้ววันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
วิกนี้สีชมพู